รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมรู้เลยว่าผมไม่ควรมีลูก หลังเห็นนักบอลซุปตาทาสีรองเท้าเป็นสีดำ แขกรับเชิญของผมวันนี้เขาพูดครับว่าการวาดรูปเหมือนกับเป็นการเก็บตัวนักกีฬาเขาเป็นนักว่ายน้ำแต่สุดท้ายเขามาวาดศิลปะคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งเขาเครียดแต่ความเครียดทำให้เขาเขียนรูปที่สวยที่สุดในสามสิบหกโลกเปลี่ยนโคตรลบเป็นโคตรบวก ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ตัวพ่อ Sport Mafia กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับคนที่เก่งกว่าผมครับ นักกีฬาที่สุดยอดเคยพูดว่าเราจะต้องเปลี่ยน negative เป็น positive หมายความว่าทุกครั้งที่เจอเรื่องลบๆคนที่เก่งจะสามารถนำมา ทำเป็นบวกได้แต่จะทำยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับ เพราะหลายคนบอกว่าบางครั้งรู้ว่ามันต้องทำแต่มันทำไม่ได้คนทำกาแฟบางคนยังบอกว่าสูตรเดียวกันถ้าอารมณ์ไม่ดีรสชาติเองก็จะเปลี่ยนแต่คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของผมวันนี้ เขาพูดครับว่าการวาดรูปเหมือนกับเป็นการเก็บตัวนักกีฬาเขาเป็นนักว่ายน้ำแต่สุดท้ายเขามาวาดศิลปะพ่อแม่เขาเลิกกันเขาเครียดคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งเขาเครียดแต่ความเครียดมันสามารถทำให้เขาเขียนรูปที่สวยแสงสว่างสดใสเจิดจ้าเสือแฮปปี้ที่สุดในสามสิบหกโลกนี่คือความสามารถนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเปลี่ยนโคตรลบเป็นโคตรบวก ถ้าผมต้องล็อกดาวน์แล้วดูหนังได้แค่หนึ่งเรื่องในสามสิบหกวันผมจะฟันหนังแหกคุก The Shawshank Redemption ครับ พี่แอนคนดีโดนยัดข้อหาติดคุกและมีหมัดฮุกคำคมน่าสนมากมาย On the outside I was an honest man straight as an arrow. I had to come to prison to be a crook. สิ่งตลกในชีวิตคือก่อนเข้าคุกผมเป็นคนโคตรตรงฉินซื่อสัตย์ในคุกกลับสอนให้ผมเป็นไอ้ขี้โกง Get busy living or get busy dying. เวลาความหวังมันริบหรี่สู้เพื่อรอดไม่ก็วุ่นวายรอตาย Hope is a good thing, maybe the best of things, and no good thing ever dies.
ความหวังคือสิ่งที่ดี และอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้ และความดี ไม่มีวันตาย โลกวันนี้ต้องการความหวัง แต่ก็ต้องการความจริงไม่ลมๆแล้งๆเช่นกันครับผมรู้เลยว่าผมไม่ควรมีลูกหลังเห็นนักบอลซุปตาทาสีรองเท้าเป็นสีดำราฟาวารานกองหลังพาฟรานซ์เป็นแชมป์บอลโลกเซร์คิโอรามอส defender ตำนานมาดริดราฮีมสเตอร์ลิงเมสซี่แห่ง ยู เค เลรอยซาเน่ตัวรุกเยอรมันที่ค่าตัวสูงสุดของบาเยิร์นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกนี่คือแค่ห้าชื่อในซุปตาจำนวนมากที่ไนกี้อาจไม่ยอมต่อสัญญาเพราะวันนี้บริษัทใหญ่จะเน้นซุปตามากกระแสมากกว่าคนดีไร้สีสันนักบอลที่อังกฤษเชื่อว่าไนกี้จะชูนักกีฬาผิวเข้มไม่กี่คนโดยเฉพาะคนที่พร้อมเอาตัวเองไปเล่นเรื่องการเมืองอย่างมาร์คัส แรชฟอร์ดและเอ็มบาเป้และจะสนสนับสนุนเฉพาะกองหน้าฮะไม่แคร์กองหลังกองกลางหรือว่าโก ทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่าโลกจะไม่มีที่ยืนให้คนไม่ชอบสร้างภาพค่าตอบแทนคนไม่กี่คนจะยิ่งสูงขึ้นแต่คนส่วนใหญ่ก็จะหาความช่วยเหลือหาสปอนเซอร์ ยากขึ้น ถ้าสุดยอดนักบอลที่ผมเอ่ยชื่อมายังไม่มีค่าพอแล้วคนอีก เก้าสิบเก้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ จะเจริญเติบโตยังไงการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นจะกลายเป็นสงครามคนยุคใหม่การแข่งขันบนโต๊ะใต้โต๊ะจะโหดขึ้นการสร้างกระแสจะเฟกขึ้นความจริงใจจะน้อยลงความยุติธรรมจะยิ่งต่ำความเครียดจะบินโด่งความดีอย่างเดียวอาจไม่พอพาคุณรอดเงินจะสะพัดธรรมชาติจะโดนลัก ดังนั้นใครมีลูกผมนับถือคุณ ส่วนใครไม่กล้ามีผมเข้าใจคุณนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมหลายคนณตอนนี้กำลังเครียดซึ่งเหตุผลนี่แหละครับ ทุกคนต้องดูเกสช่วงหน้าของเราเกิดมาแล้วย้อนเวลาไม่ได้ตอนนี้เปลี่ยนอะไรไม่ได้กำลังเครียด คุณต้องระเบิด ความดี